สวัสดีครับผมนายถิรวัตน์ อารยเภตรกุลเลขที่8ครับวันนี้จะมาสอนต่อวงจรไฟถอยครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่ครับเข้าขั้ว B ของสวิตช์กุญแจ on ครับ ขั้ว B ของสวิตช์กุญแจ on จะส่งกระแสไปยังขั้ว IG ครับ เข้าฟิวส์10 แอมป์ของวงจรไฟถอยครับ ฟิวส์10 แอมป์ของวงจรไฟถอย จะส่งกระแสไปยังปลั๊ก 4B ขั้ว19ครับปลั๊ก 4B ขั้ว19จะส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังปลั๊ก 4A 1ขั้วที่1ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีเขียวไปยังขั้วที่2ขั้วที่2ของเกียร์กระปุก เมื่อ ใส่เกียร์ R ไฟกระแสไฟจากขั้วที่2จะส่งไปยังขั้วที่1ไฟจากขั้วที่1ผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังปลั๊ก 4A 1ขั้วที่3ปลั๊ก 4A 1ขั้วที่3จะส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังปลั๊ก 4B ขั้ว22เชื่อมต่อปลั๊ก 4A ขั้ว30ปลั๊ก 4A ขั้ว30ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟเส้นสีแดง ไปยังปลั๊ก B คู่ที่9ปลั๊ก B ของข้อต่อรวม J30A J31B ส่งกระแสไฟไปยังปลั๊ก A คู่ที่10ปลั๊ก A คู่ที่10ส่งกระแสไฟผ่านไฟเส้นสีแดง ผ่านสายไฟเส้นสีแดง ไปยังคู่ที่6ไปยังคู่ที่6ผ่านหลอดไฟไปยังคู่ที่5ผ่าน จากคู่ที่5ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ J1 ลงกาว จะทำให้ไฟถอยหลังด้านขวาติด ต่อครับปลั๊ก B คู่ที่9ข้อต่อรวม J30A J31B ปลั๊ก B คู่ที่9จะส่งกระแสไฟไปยังปลั๊ก A คู่ที่9ปลั๊ก A คู่ที่9ส่งกระแสไฟผ่านสายไฟ เส้นสีน้ำตาล ไปยังคู่ที่6ในคู่ที่6ผ่านหลอดไฟ หลัง หลอดไฟหลัง ถอยหลังด้านซ้าย ไปยังขั้วที่15ไฟจากขั้วที่15ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ J2 ลงกาว จะทำให้ไฟหลังด้านซ้ายติดกระแสไฟจะไหลผ่าน ไม่ได้ต่อเมื่อไฟเกียร์ R เท่านั้น ครับ